ต้องปั่นเร็ว แล้วก็ต้องดูรถตลอดเวลา เราคันเล็ก ผมแนะนำเลยว่าอย่างนี้เปิดไฟไว้ก่อน เปิดไฟไว้เลย เราถึงจะกลางวัน อย่างน้อยคนก็จะได้เห็นเราชัดๆเนาะ อ้าวห้า สามสองหนึ่งไป ไม่ยากครับอนุสาวรีย์ชัย แต่ต้องมี speed หน่อย ถ้าได้อยู่ต้นแถวอย่างเงี้ยออกมาก็ ก็สะดวกหน่อยนึง วันนี้ไม่มีเสียงดนตรีด้วยเพราะว่า เมื่อเช้าลองเปิดเพลงแล้วปั่นไป พออัพไฟล์ขึ้น YouTube เจออะไรครับ เจอลิขสิทธิ์ เสร็จเลย โดนดูดเสียงที่ผมพูดไง